สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอผลิตภัณฑ์ผงชาไข่ผำค่ะ ปนัดดา เลี้ยงพรมค่ะ
ปาณิสรา อาจกล้าค่ะ
วิสัยทัศน์พันธกิจและเป้าหมายนะคะ ผงชาไข่ผำมุ่งเน้นการเป็นแบรนด์เครื่องดื่มสุขภาพที่เติบโตอย่างยั่งยืน ทั้งด้านคุณภาพผลิตภัณฑ์การตลาด และการสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ บทสรุปผู้บริหารธุรกิจผงชาไข่ผำมีศักยภาพในการเติบโตสูงเนื่องจากตอบโจทย์เทรนด์สุขภาพ และยังมีการแข่งขันต่ำ การใช้กลยุทธ์การตลาดที่เหมาะสมและการขยายช่องทางการขายจะช่วยให้ธุรกิจเติบโตอย่างแข็งแกร่งและยั่งยืน ประวัติกิจการธุรกิจผงชาไข่ผำเกิดจากแนวคิดที่ต้องการพัฒนาเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และเป็นทางเลือกใหม่ให้ผู้บริโภค โดยเห็นศักยภาพของไข่ผำซึ่งเป็นพืชน้ำจิ๋วที่อุดมไปด้วยโปรตีน ไฟเบอร์ วิตามิน และแร่ธาตุต่างๆ จึงเริ่มต้นศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการนำไข่ผำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถบริโภคได้ง่าย การวิเคราะห์สถานการณ์ จุดแข็ง คุณค่าทางโภชนาการสูง เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ในตลาด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สะดวกในการบริโภค เข้ากับเทรนด์สุขภาพ จุดอ่อนนะคะ การรับรู้ของผู้บริโภคยังต่ำ รสชาติและกลิ่นอาจไม่คุ้นเคย ต้นทุนการผลิตสูงกว่าชาทั่วไป แผนการตลาด แผนการตลาดนี้เน้นการทำให้ชาไข่ผำเป็นที่รู้จักในกลุ่มคนรักสุขภาพ ผ่านกลยุทธ์การตลาดออนไลน์และออฟไลน์ พร้อมทั้งกลยุทธ์ราคา และโปรโมชั่นเพื่อกระตุ้นยอดขาย หากดำเนินการได้ดีมีโอกาสสร้างแบรนด์ให้เติบโตในตลาดเครื่องดื่มสุขภาพได้อย่างแข็งแกร่ง แผนการจัดการชื่อธุรกิจผงชาไข่ผำ ที่อยู่ 147/1 หมู่ 2 ตำบลห้วยไร่ อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิค่ะ
แผนการผลิต ผงชาไข่ผำมุ่งเน้นการใช้วัตถุดิบคุณภาพ ควบคุมกระบวนการผลิตให้มีมาตรฐาน และบริหารต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดได้อย่างยั่งยืน หากดำเนินการตามแผนนี้เป็นระบบจะช่วยให้ธุรกิจเติบโตและขยายตลาดได้ในอนาคต แผนการบริหารจัดการผงชาไข่ผำ นางสาวปนัดดา เลี้ยงพรม ผู้จัดการ นางสาวปาณิสรา อาจกล้า ประธานฝ่ายจัดการบัญชีและฝ่ายผลิต นางสาวบุญเลิศ งามดี ฝ่ายการเงิน นางสาวสุขใจ มิ่งขวัญ ฝ่ายขาย และนางสาวสมศรี เกิดบุญ ฝ่ายจัดส่งค่ะ แผนการเงินทุน 1 ล้านบาท ใช้งบประมาณในการผลิต การตลาด และดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งราคาขายให้มีกำไรต่อหน่วย 50-60% คาดการคืนทุนภายใน 8-10 เดือนและเริ่มมีกำไร มีแผนขยายธุรกิจใน 2-3 ปีเพื่อเติบโตอย่างยั่งยืน แผนฉุกเฉินความเสี่ยง การจัดทำแผนฉุกเฉินความเสี่ยงของผงชาไข่ผำต้องพิจารณาหลายปัจจัย เช่น ความเสี่ยงจากการผลิต ความปลอดภัยในการบริโภค และผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภคหรือสุขภาพของพวกเขา ข้อควรพิจารณาหลักๆ ได้แก่ ความเสี่ยงด้านการปนเปื้อน 2. การควบคุมคุณภาพ 3. การติดฉลากและข้อมูลผู้บริโภค 4. การฝึกอบรมและการรับมือกับทุกกรณีฉุกเฉิน 5. การตรวจสอบและแก้ไข พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ 4 นาทีค่ะ
คน